สวัสดีครับเพื่อนๆ ผู้ติดตาม ท่านที่ได้ติดตามมาวันนี้ลุงบิน จะให้สูตรอาหารที่ ร้านขายประจำและขายดีเป็นเลยนะครับ อันนั้นก็คืออูเพียครับ อูเพียคือเป็นอาหารที่จะเอาไปรับประทานเป็นอาหารเย็นแล้วก็ เหมาะที่จะเป็นกับแกล้ม ของพ่อบ้าน ที่จะเอาไปทำเป็นกับแกล้มเย็น ก็อร่อยดี จะเป็นอูเพียหม้อไฟ หรือหม้อดิน แล้วแต่ จะเอาไปดัดแปลงทำรับประทานเอง หรือว่า จะเอาเป็นขายเป็นชุดก็ได้นะครับ เชิญติดตามเลยครับ เอ่อ ทีนี้เราก็มาดูส่วนผสม หรือเครื่องปรุงของการทำอูเปี๊ยะนะครับ ก็จะมี ใบชะพู พริก สามเม็ด หอมแดงห้าเม็ดห้าหัว แล้วก็ตะไคร้ สองต้น ก็มีข่า อ่าก็ประมาณหัวเล็กๆแล้วแต่จะชอบนะครับใส่เยอะใส่น้อย ก็มี ใบมะกรูด แล้วก็เนื้อที่เราตุ๋นไว้เป็นเครื่องใน เป็นเนื้อตุ๋นเป็นม้ามเป็นตับ นะฮะ แล้วก็จะมี เนื้อติดมันสบายนางแล้วก็ตับชุดนี้ลุงบินขายหกสิบบาท ขายถูกมากครับ กำไรก็ไม่เท่าไหร่แต่พอ เห็นลูกค้าชอบรับประทานก็ก็ดีใจ มันเป็นตัว ชูโรงของร้านลุงบิน ที่อยู่ได้มาจนถึงปัจจุบันนี้เราก็เอากำไรน้อยๆ ไม่ต้องเอากำไรเยอะนะฮะ เพราะนั้นแล้วก็ เพื่อนๆก็ มาตามดูไปด้วยกันนะครับ ขั้นตอนแรก เราก็ นะฮะหม้อจะเป็นหม้อ หม้อด้ามอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวไว้ บินก็จะใส่ น้ำปลา ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ดี สองช้อนโต๊ะ ก็วันนั้นเพื่อนๆสอบถามว่า ดีให้ดูเฉยๆไม่บอกยี่ห้อก็เลยว่าเออลืมบอกไปนะครับอันนี้คือ น้ำจิ้มเนื้อวัว ของน้องพรนะครับอันนี้ของน้องพรนะครับไม่ได้ ค่าโฆษณาหรอกแต่ว่าของเพื่อนเราไปใช้ไปกินกัน ใส่นี้ครับ แล้วก็นำ เนื้อติดมัน สบายนางหรือผ้าคีริ้ว แล้วก็ตับสดลงไปเลยนะครับ เนื้อตุ๋นเครื่องในตุ๋นแล้วก็ลงไปเลยนะครับ แล้วก็นำครับ หลังจากที่เราเครื่องปรุงส่วนผสมเข้ามารวมกันแล้วนะครับจะใช้น้ำซุปประมาณ สองทัพพีใหญ่ นะครับ สองทัพพีใหญ่ของลุงบินก็คือเนี่ยครับ ประมาณสองทัพพีใหญ่ นะฮะ แล้วก็ เริ่มเปิดไฟ เปิดไฟก็ในระดับที่ปานกลาง ไปถึงแรงมากเลยนะครับ เพราะว่า เนื้อถ้าโดนไฟแรงๆก็จะนุ่มนะครับ ถ้าว่านานไปเกินไปก็จะเหนียว แล้วถ้าตุ๋นไป ก็จะเละเพราะนั้น การทำให้อาหารอร่อย หรือทำอูเพี้ยให้อร่อยก็ต้องใช้ไฟแรงเลยครับอืดครับเอาละครับ ส่วนผสมที่ลุงวินบอกเมื่อกี้ ก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับใบชะพู หอมแดงพริก บางท่านก็ชอบตำแต่ลุงวินไม่ตำครับเสียเวลา ลุงวินก็หั่นหั่นหั่นแล้วก็ใส่ไฟแรงเลยครับ ครับ เลือดไม่เลือดนะ ครับ ส่วนผสมก็บอกแล้วครับ อ่า
น้องแพรเป็นคนช่วยตะวินนะครับน้องแพรเป็นหลาน ใช่ไหม
พอ เนื้อสดสะดุ้งเต็มที่เนื้อเปื่อยเนื้อที่ตุ๋นแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่า จะอร่อยขนาดไหน ขมนุ่มลุ่มลึกนะครับสุดยอดแล้วก่อนจะขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ ใบชะพู ชอบใบชะพูมากก็ใส่มากชอบใบชะพูน้อยก็ใส่น้อยนะครับ แนะนำ สูตรอาหารไม่มีการ เป๊ะตายตัวหรอกแล้วแต่ชอบยังไงลูกค้าชอบยังไงเราก็ทำไปตาม ที่ลูกค้าชอบ แล้วก็สูตรสำเร็จก็คือ ลูกค้าบอกว่าอร่อยแล้วก็พอใจแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายลงไปเลยครับ เลือดสดๆหนึ่งทัพพีแล้วก็คนๆแล้วปิดแก๊สเลยครับ นี่นะครับ ก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแต่อันนี้เป็นตุ๋น เป็นอุเพลียแต่ลุงมินชอบพูดว่าอูเพียแต่ ภาษา หนังสือเขาเรียกอูเพียนะฮะ มาแล้วครับมาแล้วครับสุดยอดแล้วครับ ครับหลังจากที่ ขั้นตอนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เอามาลงที่ถ้วย อันนี้ทำรับประทานเองนะครับอูเพีย ถ้าทำขายก็ได้สองชุดก็ประมาณร้อยยี่สิบแต่วันนี้ลุงบินทำรับประทานเอง เพราะว่าจะทำคลิปช่วง ขายของก็ไม่ได้ นะ เดี๋ยวลูกค้าจะบ่นมันช้าอัดคลิปนี้ นี่นะฮะหน้าตา น่าทานมากสุดยอดขมบำลำนี่พี่น้องเบิ่งเด้อ นะครับเพื่อน อย่าลืมนะครับ นี่ครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ลุงมินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนี่นะฮะหน้าตาของอุเปียนะครับ
แล้วหนูอ่ะ
ในหลานลา ขอความเมตตาจากท่านด้วยครับ อ่าแล้วขอขอบคุณ เพื่อนๆที่ติดตามนะครับอย่าลืมนะครับ ถ้ายังไงก็ขอให้ติดตามเรื่อยๆลุงบินจะเอาความรู้จากประสบการณ์มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้เอาไปเป็นอาชีพหรือ เอาไปทำรับประทาน เองโดยที่ไม่ต้องซื้อใคร สูตรอาหารอร่อยๆทั้งนั้น รับรองได้แล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับโชคดีทุกท่านนะครับ